สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับโมที่ Honda สุวินทวงศ์นะคะ วันนี้นะคะโมจะพาทุกคนมาชมนี่เลยค่ะ เจ้า HRV นะคะ eHEV นะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ก็คือรุ่น อาร์ เอส นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวเนาะ อ่า เดี๋ยวโมจะพาทุกคนมาชมนะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ Honda HRV นะคะ เขาจะมาบริการ สาม รุ่นค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ ราคาของเขาค่ะ จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และมาจนถึงรุ่น อาร์ เอส นะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะคะ มีไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ตอนกลางวันนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ กระจังหน้าของเขาค่ะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบสปอร์ตนะคะ ก็คือสวยมากเลยนะคะ นี่ซูมให้ดูกันใกล้ๆนะคะ มาพร้อมกับตาสัญลักษณ์ของ อาร์ เอส นะคะ แสดงให้เห็นว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Honda ค่ะ ก็จะต้องมีแสงสีฟ้านะคะ แสดงความเป็นไฮบริดเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเส้นสีแดงนะคะ อ่า เป็น อ่า เหมือนหัวใจกำลังเต้นนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าสีขาวแพลทินัมนะคะ ก็คือสวยมากนะคะ แล้วเขาก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ นี่ จะอยู่ด้านล่างนะคะต่อมาค่ะในส่วนของล้อนะคะ ล้อนะคะ ในรุ่น อาร์ เอส ค่ะ ก็จะได้เป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบแปด นะคะ อ่า เป็นได้ยางของยางบิดโซนนะคะ คันนี้ ในแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะได้ อ่า ลายของล้อแม็กที่ต่างกันไปนะคะ แต่ละเกรดรุ่นค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ และที่พิเศษนะคะ ก็คือจะได้ Honda Lane Watch มาด้วยนะคะ เวลาเราจะเลี้ยวเข้าซ้ายก็คือหายห่วงเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะชนเลยนะคะ ที่จับ เอ่อ เปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถค่ะ และในส่วนของที่เปิดประตูด้านหลังนะคะ นี่เขาก็จะซ่อนไว้นะคะ เป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตเนาะ ด้านท้ายค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ อ่า สวยมาก สวยมากจริงๆนะคะ ด้านท้าย ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็คือจะเป็นสีสโมกนะคะ เชื่อมต่อระหว่างด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวานะคะ ก็คือจะคาดยาวเลยเนาะ แล้วก็จะมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในนะคะของรุ่น อาร์ เอส ค่ะ ก็จะเป็น บริเวณคอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะได้เบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังนะคะ แล้วก็เดินเดินเส้นด้วยด้ายสีแดงค่ะ ภายในนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะ บริเวณแผงประตูด้านข้างนะคะ นี่ก็จะมาพร้อมกับ อ่า กระจกนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบใหม่เนาะ อันนี้เป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที อันนี้ก็จะเป็นด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น อ่า ปรับโหมดการขับขี่นะคะ ในส่วนของด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด อ่า แปด นิ้วนะคะ แล้วก็มีลำโพงถึง แปด ตัวเลยทีเดียวนะคะ สามารถเชื่อม Apple CarPlay ได้นะคะ แอร์นะคะ ก็จะเป็น แอร์ ออโต้นะคะ แล้วเขาก็จะมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ ก็คือด้านหน้า สอง แล้วก็ อ่า สำ- สำหรับด้านหลังอีก สอง ช่องนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็น Wireless Charge นะคะ มาให้ด้วยนะคะ ในรุ่น อาร์ เอส นะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ อ่า ปรับโหมดขับขี่นะคะ ก็จะเขาจะมาด้วยกันทั้งหมด สาม โหมดนะคะ มีโหมด Eco Normal แล้วก็เป็นโหมด Sport นะคะ เราก็ปรับได้ตามความชอบในการขับขี่เลย ก็จะเป็น Auto Brake Hold นะคะ เป็นเบรกไฟฟ้าเนาะ นี่ค่ะ บริเวณแผงประตูด้านข้างค่ะ อ่า จะเป็นสีดำนะคะ แล้วเขานะคะก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ หลังคาแบบพาโนรามาเลยนะคะ เป็นแบบ glass roof นะคะ นี่นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะชมวิวนะคะ ก็คือเปิดชมวิวด้านบนได้เลยนะคะ อ่าสำหรับใครนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะ เจ้า HRV eHEV นะคะ ก็สามารถติดต่อโมมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า หก ห้า สอง เก้า สอง ค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามโมได้เลยนะคะ สนใจข้อเสนอเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อโมได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวโมจะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ ใครที่ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมด้วยนะคะ โมอาจจะมีพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ